เป็นนักพัฒนาที่ดินไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับ ถ้าเราไม่รู้เนี่ยครับอาจจะเสียหายทุนหายกำไรหดเป็นร้อยเป็นพันล้านเลยนะครับ เพราะว่ากฎหมายนั้นเป็น1ใน4ของเสาหลัก ของการศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับ ได้แก่เรื่องการเงิน กฎหมายตลาดและกายภาพ อย่างเช่นว่าถ้าเราไปซื้อที่ดินแต่จะสร้างบ้านจัดสรรขาย หรือสร้างคอนโดขาย แต่พาอยู่ในซอยเล็กเกินไปเจ๊งเลยครับ หรือบางท่านอยากจะไปทำโรงงานโกดัง ปรากฏว่าย่านนั้นทำไม่ได้ครับ แย่เลยครับ บางคนนะครับสร้างโรงงานโดยตั้งใจให้ต่างชาติมาซื้อ ได้ 49% เป็นโรงงานยกระดับขึ้นมาคล้ายๆอาคารชุดนะครับ แต่พาเข้าไปเข้าข่ายของการเป็นอาคารชุดกรมที่ดินบอกไม่ได้เลยหรือบางคนก็ไปทำโรงแรมตึกเดียวกับอาคารชุดอย่างนี้ก็เป็นปัญหาอีก เราจะอาศัยเล่นเล่ต่างๆคงไม่ได้นะครับ ทุกอย่างต้องโปร่งใสถูกกฎหมาย ดังนั้นผมเลยอยากจะเชิญชวนนะครับว่าเรามาเรียนรู้กฎหมายอสังหาริมทรัพย์ให้ชัดเจน เราจะสามารถที่จะพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างมั่นใจครับมาเรียนหลักสูตร RE 100 ที่โรงเรียนธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ไทยนะครับ ขอเชิญครับ